นี่พาทัศนศึกษา
<laughs> เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง ไม่บอกหลังนั้นได้ เนี่ยพี่มาดูเดี๋ยวเขาจะเอาลูกตามาคืน
แล้วเขาเอาไปแขวนไว้ที่ไหน
ฮะ
เอาไปแขวนที่ไหน
นี่แขวนส่งนะ แล้วก็รับอันใหม่ไป
และและและแล้วเขาจะไปแขวนที่ไหนอันนั้นที่เขารับ
ก็ไปโพธารามต่อ
สถานีต่อไป
ใช่
โอ้
จะได้ทีละสถานีมันก็จะล็อกให้รถผ่านได้แค่ขบวนเดียวมันก็จะไม่ชนกันระหว่างทาง ถ้าไม่ได้ห่วงก็ไปไม่ได้
มีภาพไหม
นี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ดูเขาจะเอาลูกตาออกมาคืนนะ เห็นนะ
อ๋อ ใช่คนเดียวเหรอ
มีนายสถานีอยู่ น่าจะรายงานรถอยู่ข้างในมั้ง